ทุกคนวันนี้นะคะจะพาไปที่งาน Thailand Game Show กัน บอกเลยว่าแจนเนี่ยได้ขึ้น สองเวทีใหญ่ด้วยกันเนี่ยนะคะทุกคน และก็เป็นปีแรกของแจนเลยนะคะ ที่มา Thailand Game Show ด้วย ต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เป็นคลิปที่แบบว่ารีบทำมากๆ แล้วก็เสียงที่เราอัดมาเนี่ยมันแบบว่าเกิดการพังเกิดขึ้นเนื่องจากไมค์เนี่ยมันดูดเสียงไม่ไหว เพราะว่าเสียงดังมากนะคะในงานทำให้เราต้องพากย์ทั้งคลิปเลยนะคะ ทุกคนพอมาถึงงานนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าวิ่งฉ่ำค่ะกระเทยวิ่งร้อยเมตรเหมือนวิ่งราวกระเป๋ามากเพราะว่าไปเกือบสายแล้วทุกคน คือบอกเลยว่าตอนวิ่งเข้างานเนี่ยยามก็บอกว่าห้ามวิ่งแต่ว่าต้องขอโทษยามด้วยนะคะว่าหนูหยุดไม่ได้นะคะไม่งั้นหนูตกเวทีแน่นอน และด้วยความเป็นชายชาตรีมาก่อนเนี่ยทำให้เราเนี่ยวิ่งเข้างานทันนะคะทุกคนพอมาถึงเนี่ยก็เจอกับ staff แล้วก็พี่เบิร์ดมาไม่ดิกด้วย ก็คุยกันนะคะบีบกันว่าเราขึ้นไปต้องทำอะไรบ้าง และนี่เป็นไงดาราขึ้นมาแล้วโอ้ยเขินจังเลยโอ้ยน้ำตาไหลสามหยด และเวทีแรกนะคะที่เราขึ้นไปก็เป็นของ Huawei Appgallery นั่นเองนะคะ ต้องขอบพระคุณ Huawei Appgallery มากเลยนะคะที่ให้เราเนี่ยขึ้นเวทีอันทรงเกียรตินี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าขึ้นไปเนี่ยเราก็ไปเล่นเกมเกมหนึ่งด้วยนั่นก็คือ Dungeon Hunter หก ด้วยทุกคน บอกเลยว่าใน App Gallery เนี่ยมีเกมหลากหลายมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่ง Dungeon Hunter เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกมที่อยู่ใน App Gallery นะคะทุกคน คือบอกเลยว่ามีแฟนคลับมาหาด้วยแล้วก็เราเนี่ยได้เล่นเกมแฟนคลับด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศงานตอนเล่นดีกว่านะทุกคน
ไปเลยครับ ใส่ได้ โจมตีได้หมดนะ จะเป็น monster หรือคนธรรมดาก็โจมตีได้ฮะตอนนี้แต้มนำมาแล้วนะมันร้อยเก้าสิบเนี่ยเป็นทางด้านของนี่เลย
ไป ไปไปไป
เป็นของ Jz Oracle Jz Oracle ยังนำอยู่ฮะสองร้อยหกสิบครับค่ารัวๆเลยนะ
โอ้ ฆ่ารัวๆค่ะพี่เบิร์ดฆ่ารัว
ตามมาด้วยทางด้านของน้องพิกซี่ครับ ไม่ต้องแคปตู้ ไม่ต้องแคปโชว์ครับ เดินเดินตามทางไปสามารถไปเก็บได้นะ
โอ้
เก็บ monster ได้เรื่อยๆนะฮะไม่ต้องอยู่ที่เดิมก็ได้นะเดินไปได้เลยฮะ
คะแนนฉีกมากเดินไปเดินไป
ครับ บอสกำลังจะเกิดอีกสี่นาทีฮะ
คิวอย่างเดียวค่ะคิวอย่างเดียวเราเอานับแต้มจากการคิว
ใช่ครับสู้อย่างเดียวไม่ว่าเจอหน้าใครสู้เปลี่ยนตัวได้นะจะตายแล้วเปลี่ยนตัวฮะนะ
ตอนได้ตายตอนได้ตาย
โอ้พี่ดิ๊กตอนนี้ตามเป็นห้าสิบสองคะแนนครับคนอื่นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าร้อยกว่า
โอ้ โห ไวมากเดี๋ยวก่อน มันฉีกเลยนะ
เจเซียโคนี่หกร้อยหกสิบสามครับ
โอ้
นำขาดเลยฮะตอนนี้แต้มโอ้โหเยอะมากเลยครับผมพี่ดิ๊กเจ็ดสิบห้าคะแนน โอ้โห
แรงมาก
น้องพี่ดิ๊กนี่ร้อยแปดสิบสามนะส่วนด้านพิกซี่เนี่ยร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยหกสิบเจ็ดแล้วครับได้คิวฮะได้คิวฮะ
แต่มันก็มีบางคนนะแรกๆได้เยอะหลังๆเขาได้บอสนะ
ครับ
ได้บอสก็อาจจะไวกว่า
เจซีแล้วก็ตอนนี้ยังนำอยู่ห่างๆเลยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนนะเลขสวยมากครับ
โอ้
กำลังจะคิวเพิ่มหรือเปล่าครับที่เปลี่ยนตัวเรื่อยๆนะเปลี่ยนแบบ cooldown cooldown เขามาแบบว่ารัวๆแล้ว
คิวค่ะคิว อย่างเดียว คิวคิวคิว
skill move เปิดแผนที่ครับโมบิดิกเปิดทำไมเปิดดูใคร แต่ตอนนี้ถึงหนึ่งร้อยแล้วครับหนึ่งร้อยเก้าคะแนนแล้วส่วนคนอื่นไปพันกว่าแล้ว ตามมาห่างๆฮะ ห่างแบบห่างมากเลยครับตอนนี้ อันดับที่สามนะไปทางฝั่งของน้องนิ้งฮะสามร้อยหกสิบห้าคะแนน ลัดได้ครับยิ่งลัดยิ่งแต้มเยอะด้วยครับเราจะบอกว่าบอสเนี่ยแต้มเยอะมากนะ เมื่อวานเนี่ย อันดับสุดท้าย
เมื่อวานมาเนี่ย
แต่ว่าไปละบอสได้ได้คะแนนเยอะมากนะ
ใช่ เมื่อวานระหว่างเล่นเกมก็ไม่ค่อยได้แต้มอย่างนี้แหละแต่ไปฆ่าบอสได้
ครับ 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 พิกซี่ฮะตอนนี้มีแต้มมาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคะแนนฮะ
โอ้ อุ้ย
ตอนนี้นี่นิ้วรัวมากนะทางด้านของ Jz Oracle ครับ หนูไม่กี่นิ้วเลยลูกกดทุกนิ้วเลยนะกดทุกอย่างเอาเอาแกลุกโอเดตี้ได้ กดกดออกเกมเฉยเลย
นี่ไง
กดเก็บกระเป๋ากดทุกมือเข้า
อยู่อยู่อยู่
โชว์ไง
อ๋อ
เมื่อกี้เขาปิดหน้าจอเฉยเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ว่าคะแนนยังนำอยู่เยอะนะตอนนี้นี่พันห้าร้อยกว่าคะแนนนะฮะอันดับที่สองเนี่ยเป็นทางด้านของพิกซี่พิกซี่พันคะแนน พิกซี่นี่ก็จับรัวๆเหมือนกันทุก skill เหมือนกันไม่เอาอะไรเลยตอนนี้ตีอย่างเดียวนะ
ตอนนี้ใครจะฆ่าต้องฆ่าบอสเลยก็ได้นะคะกด map ไปได้เลย teleport ไปหาบอสตรงกลาง
ตรงกลางฮะตรงกลาง
เขาบอกว่าบอสอยู่ตรงกลางเมื่อกี้เขาบอกว่าใครจะไปฆ่าบอสเลยก็ได้มายัง
บอสจะไม่เกิดบอสอีกนาทีกว่า
เอาบอสไม่เกิดเหรอ
บอสอีกนาทีห้าวิเอง ตาม นะพิกซี่เนี่ยหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกคะแนนครับกดเต็มกันเดี๋ยวไปแล้วตีเลยเออตีเลยลูกทุก skill ที่ใส่ครับทางด้านของที่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสองพันเจ็ดร้อยคะแนนแล้วบอสจะตายไหมยังไม่ตาย
หน้าจอทำไม
บอสตอนนี้เนี่ยเลือดเหลือมาสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้กรี๊ดอย่างเดียวเลยครับไม่ได้เลยลูก ข้างหลังผมนี่กรี๊ดดังกว่าคนอื่นแล้วพิกซี่เนี่ย เจเจแล้วก็ใส่รัวเลยครับ
เอาเลยรัว
ผมไม่นี่ใส่มาก่อนด้วยครับแต่ตอนนี้แต้มมาแปดร้อยแปดคะแนน
พี่เบิร์ดได้แน่นอน
ถือว่าคะแนนแล้วบอลนั้นมาครับยี่สิบกว่าตอนนี้สิบเจ็ด
พี่เบิร์ดเอาให้ได้
สิบหก สิบห้า สิบสามสิบสอง
เรากำลังไปดี
สิบเอ็ด สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็เรียบร้อยครับแล้วเป็นใครได้แต้มไป เป็นนะครับเป็นทางด้านของเจเจโลโก้ครับได้แต้มจากบอสเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คะแนน เอาชนะไปได้ครับอันดับหนึ่งแบบขาดๆนะครับที่สองเนี่ยเป็นทางด้านฝั่งของพิกซี่นะ หนึ่งพันเก้าร้อย ตอนนี้ สองพัน คะแนนนะนะ
อ่ะเดี๋ยวให้ Jz Oracle ทำการแจก
พันแปดร้อยยี่สิบคะแนน
แฟ้มแล้วก็ไปไหนละสายห้อยเมื่อกี้ไปไหนละ
ตอนนี้ สุดยอดพิกซี่
อ่ะให้ Jz Oracle แจกแจกให้คนที่เดาเมื่อกี้มีใครทายเมื่อกี้ของแบบไหน
และแน่นอนนะคะทุกคนแจ๊ดกับแฟนคลับก็ชนะในเกมนี้ด้วยเห็นไหมล่ะกดมัวเวอร์แล้วเราก็ทำการมอบของที่ระทึกให้กับแฟนคลับนั่นเองนะอุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะที่มาเล่นด้วยกันแล้วก็อุตส่าห์มาหาด้วยคนนี้เดี๋ยวคลิปนี้นะคะทุกคนจะได้พามาอยู่ในบูธ Huawei Appgallery กันยาวๆนะคะทุกคนบอกเลยว่า AppGallery เนี่ยรวบรวมเกมหลากหลายนะคะมาอยู่ในแอปไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูบูธข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างและในบูธนะคะมีเกมให้เล่นด้วยนะคะเกมแรกที่พวกเราเล่นกันนะคะก็คือเกมเสียบกล่องใครที่เสียบแล้วกล่องเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือผู้ชนะนะคะเห็นเขาบอกว่าโอกาสหนึ่งในเท่าไหร่ไม่รู้คือน้อยมากที่จะแบบว่าเป็นคนชนะเฮ้ยเราจะชนะหรือเปล่าเนี่ย
ดาบเดียววะเนี่ย อันนี้ค่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่ แล้วก็ แต่ไว้ อันนี้คือตาปะเนาะ อย่าเกี่ยวนะ
โดนี่โดนี่
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เฟซบุ๊กค่ะ
นี่พอใช่ไหม
ในบูธมีเจ๊แจมเกมมิ่งยืนอยู่ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าแจ๊กับเจ๊แจมเนี่ยรู้จักกันมานานมากแล้วเฮ้ยตัวจริงสวยมาก และเกมต่อไปนะคะ ในบูธ Huawei Appgallery ก็คือเกมเป่ายิงฉุบนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เล่นได้ทีละสองคน และแจ๊เนี่ยก็ได้กับใครก็ไม่รู้ว่าวิหล่อมากเลยเขินน่ะ
ได้เลยค่ะ พร้อมค่ะ เฮ้ย เฮ้ยน้อยอ่ะ ได้ได้มา โอ้อ่อนให้หน่อยไม่ได้หรอ
อ่านเอาไว้ก็เห็นด้วย
ได้ ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
แพ้เหรอ
แพ้
แพ้ได้ไง
ไม่รู้
อุ้ย อันนี้ดี
โอ้ยทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
แก้แค้นสำเร็จแล้ว แต่แก้แค้นผิดคน
และเกมต่อไปนะคะเป็นเกมทดสอบความจำซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี้ยไม่เหมาะกับกระเทยนะคะเพราะกระเทยเนี่ยอ้องเก่งมาก โดยเราต้องจำภาพที่เขาให้เราดูให้ได้แล้วก็ไปจัดเรียงให้ถูกต้องนะคะทุกคน
ลืมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ของอันนี้อันนี้ไม่ดูไม่ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนพี่ครับ
เฮ้ยนี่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 
โอ๊ย ไม่ใช่นี่หว่า
นี่นี่จ้า
พี่คะของหนูมันไม่มีอันนึงอ่ะ
อ๋อ
อย่าเพิ่งมั่วค่ะ
มั่วนี่
อันนี้ถูกแล้ว
ไม่ใช่
อันนี้มาดู
ไม่ใช่
อันนี้
นี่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 เออ
คำตอบสุดท้ายค่ะพี่ขอคำตอบสุดท้าย
ไม่ได้ค่ะไม่เอาคอนเทนต์ หนูไม่ได้กระดาษหนูไม่จะนอนนะ
พี่ค่ะที่สองสองหนึ่งรับ รับสเต็ปไปเลยค่ะ
เอาไปเอาไปได้ได้
มาดูหนูพวกหนูรับสเต็ปไปเลยค่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รอดงงว่ะ
และรอบต่อไปนะคะก็เป็นเวลาที่แบบตื่นเต้นมากคือขึ้นเวทีใหญ่ไทยแลนด์เกมโชว์ซึ่งบอกเลยว่าโอ๊ยเขินมากไม่คิดไม่ฝันว่าจะแบบว่าได้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้แต่จริงๆนะก็น่าจะได้ขึ้นหลายปีแล้วแต่ว่าเราแค่ไม่ไปเองงงมากและรอบนี้นะคะแจ๊ก็ขึ้นกับพี่เบิร์ดมาไม่ดิกเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ขึ้นไปเล่นเกม Dungeon Hunter เหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่รอบนี้เป็นเวทีใหญ่มากด้วยซึ่งบอกเลยว่าโอ๊ยมีแฟนคลับมากงมากรีดมารอด้วยแก อันนี้มีป้ายฟงไม่ไฟด้วยเขินน่ะ
มากันสองท่านนะฮะเดี๋ยวเขาจะมาเล่นโชว์เวทีครับว่าเกมนี้เนี่ยเวลามันต่อสู้มันดุเดือดขนาดไหนครับขอ เรียนเชิญนะฮะกับโมเมดิกแล้วก็ Jz Oracle ครับ นี่เขาพกแฟนคลับมาด้วย ด้านหน้าด้านหน้าก่อนฮะด้านหน้าก่อนฮะอย่าเพิ่งไปด้านหลังอย่าเพิ่งรีบเล่นอย่าเพิ่งรีบเล่น แล้วก็เราจะมีอีกสองคนนะครับอันนี้เป็นคอสเพลย์จากอ่าบูธของ Huawei Appgallery นะฮะนั่นคือน้องยูจีนแล้วก็ วิลเลจโฮปครับอ่านี่คอสเพลย์เป็นตัวละครจากในเกมเลย มาด้านนี้เลยฮะวิลเลจโฮปครับวิลเลจโฮปด้านนี้ฮะอ่า ก็เดี๋ยวไปเจอสองคนนี้ได้นะครับอันนี้น้องคอสเพลย์ของเราเนี่ยไปเจอกันได้ที่บูธของ Huawei Appgallery นะฮะจะอยู่ด้านเนี้ยฮะบนปราสาทตรงนั้นเลยแล้วก็จะมีเอ่อ เรือบินอยู่ด้านบน โอเคแนะนำตัวเองดีกว่าครับ
ครับผม
ชื่อแจนนะคะ มาจากช่อง Jz Oracle นะคะ
อ่า Jz Oracle นะอ่ามีแฟนคลับมาด้วย ก็สองคนนี้เมื่อกี้เราไปลองกันที่บูธของ Huawei Appgallery แล้วเกมนี้เป็นไงบ้างสุดตรงไหนบ้าง
ก็ มากนะแล้วก็มีทั้งตีบอลธรรมดาตีทางด้านของบอสด้วย แล้วก็บางทีคะแนนตามอยู่เนี่ยเราสามารถพลิกกลับมาชนะได้โดยการตีบอส
ครับ อ๋อ
อ่า
Jz Oracle บ้างครับ
สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วย
หนูชอบหนูชอบตรงไหนหนูชนะเมื่อกี้หนูชนะแต่หนูชอบตรงไหนดีกว่า
ตรงบอสก็คือว่าบอสเนี่ยต่อให้เราทำคะแนนกันมา
ตรง
แต่ถ้าใคร last บอสได้บางทีคะแนนอาจจะสูงขึ้นแต่
อ่าใน dungeon อ่า
เราก็ต่อให้พี่เบิร์ดแล้ว พี่เบิร์ดก็ยัง last บอสไม่ได้
อ่าเพราะว่าพี่เบิร์ดสู้ไม่ได้นี่หนูข่มเลยเหรอ
ก็ยังชนะเหมือนเดิม ใช่
นี่ขิงกันเลย
อ่ะ เรามีข่มเขาบ้างไหม
เดี๋ยวรอบเนี้ยจะมาแก้แค้น
เฮ้ย อ่าเอาจริงจังได้ไหม
เอาจริงแล้ว
เฮ้ยประหลาดใจได้เหรอ
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีทั้งหมดสามเครื่องก็คือ Oracle อ่า Jz Oracle หนึ่งเครื่องนะฮะแล้วก็ Moby Dick หนึ่งเครื่องแต่ว่าจะขาดอีกหนึ่งเครื่องใครไม่ว่าจะเคยเล่นหรือไม่เคยเล่นก็สามารถมาร่วมเล่นได้ดีไหมอ่ะโอเคขอหนึ่งท่านครับมีใครอยากขึ้นมาเล่นบนเวทีกับเราไหมฮะ
มีมีของรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
มีของรางวัลด้วยเดี๋ยวเรามีของรางวัลด้วยฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอามือลงก่อนดีกว่าด้านหลังเล่นได้นะ มีใครอยากเล่นเดี๋ยวได้เห็น แต้มแต่ก็ยังนำอยู่ครับ อยู่ที่ อยู่ที่พันกว่าแล้วครับ Jz Oracle ตอนนี้แปดร้อยหกสิบกว่าคะแนน กองเชียร์ข้างล่างบอกสู้ๆฮะ Jz Oracle สู้ๆครับสู้ๆ สู้ๆหนูอย่าหมดแรงใจ ปกติเขาแบบว่าเล่นแล้วเขาต้องแบบว่ามีเสียง ไม่เป็นไรลูกมันออกไมค์ไม่ได้เสียงบางอย่างที่
มีเสียงได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะหนูแต่ว่าเอาคำที่มันออกไมค์ได้นะ
โอเค ได้ค่ะ
ผมไม่ได้พูดได้นะฮะ
พี่เบิร์ดไปต่อให้นางก่อนเร็ว
แต้มไม่เยอะแต่พูดได้นะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
พี่เบิร์ด
เอามาแล้วแล้วเหลือเวลาประมาณไม่ถึงนาทีครับบอสจะเกิดแล้ว มาดูครับว่าแต้มเนี่ยจะตีคืนมาได้เปล่าโมบิดิก
ไม่ ทำไม
แล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยเขาปิดจอกลางมาให้เป็นจอ ไอ จี ซี แล้วคนเดียวนะเพราะว่า อ่า ใช่ไหม ปิดจออื่นฮะ เป็น Jz Oracle นำอยู่ตามอยู่นะครับอันดับหนึ่งเป็นของยูริยูริพันกว่า Jz Oracle เก้าร้อยเก้าสิบสองนะฮะไล่มาแล้ว
โอ้ยจะตามจะตามเขาแล้วนะจะตามเขาแล้วนะ
Jz Oracle ส่วนบอบบี้ดิกร้อยกว่าร้อยเจ็ดสิบห้า อีกประมาณสามสิบวิไม่ถึงครับไม่ถึงสามสิบวิบอสจะเกิดนะฮะ ต้องบอกยูริก่อนยูริไม่เคยเล่นใช่ไหมเดี๋ยวพอบอสเกิดยูริกดไปที่ map อะแล้วกดไปตรงกลางนะบอสเกิดตรงกลางฮะ สิบสิบวิครับบอสเกิดแต้มตอนนี้ไล่กันฮะห่างกันประมาณร้อยหนึ่งอันดับหนึ่งอันดับสองครับ Jz Oracle ตอนนี้พันกับสามสิบเอ็ดยูริไปแล้วพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามตอนนี้บอสเกิดแล้วครับกด map แล้วไปตรงกลางเลย
เดี๋ยวตัดสินกันตรงนี้แหละ
กด map แล้วตรงกลางเลยตรงกลางฮะนะฮะสัญลักษณ์บอส บอสตัวนี้เนี่ยถ้าระหว่าง Jz Oracle กับ ยูริเนี่ยใคร last บอสได้เนี่ยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยฮะเพราะแต้มมันใกล้เคียงกัน ห่างกันแค่สามร้อยครับ damage บอสตอนนี้เลื่อนเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละฮะยูริตอนนี้พันสี่ครับ Jz Oracle พันกับเจ็ดสิบส่วนทางฝั่งของบอบบี้ดิกผมร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมไม่ขยับเลย โอ้โห นะครับสามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับก็จะมีของรางวัลแจกจากเกมต่างๆที่ยกขบวนกันมานะฮะเรายกกันมาหลายเกมเหลือเกินนะครับรวมถึงเกมนี้ด้วยครับแล้วก็มาทดลองเล่นกันได้นะครับที่
ใช่
บูธ Huawei Appgallery นะฮะส่วนตอนนี้นะครับขออนุญาต อะไรนะฮะ จะให้เล่นอีกเหรออ๋อเล่นได้อีกใช่ไหม แป๊บนึงนะฮะ อ๋ออ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยเกมมันสนุกเขาอยากให้เล่นต่อเลือดบอสตอนนี้เหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ
เอาแล้วอย่าเผลอตายนะ เผลอตายรอบนี้อด last บอสแล้วนะมาลุ้นดูครับจะ last บอสได้หรือเปล่าครับ แต้มตามอยู่นะ โมบิของเราเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อย่าตัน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 
ครับบอสไม่ถึงนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อย่าตันสู้เหรอ
เลือดบอสแล้วกำลังจะจบแล้วด่านนี้แต่ถ้าบอสน่าจะตายก่อนครับใครจะฆ่าบอสได้เหลือสามเปอร์เซ็นต์
พี่บอสทำอะไรอ่ะ
สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เรียบร้อยครับไปทางด้านของโมบิดิครับ last บอสได้ครับแซงเฉยเลยครับ สองพันสามร้อยสี่สิบสอง คะแนน โอ้โห วัดใจครั้งสุดท้าย damage พอดีเลยน้องบาสทำดีมาตลอดโดนแซงเฉยเลย
มาตอนท้าย
โอ้
โอ้เรียบร้อยเลยฮะเชิญด้านหน้าครับเชิญด้านหน้าเลยฮะ
ต่อให้น้อง
เชิญเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามีของรางวัลให้กับน้องบาสด้วยนะฮะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะสุดยอดแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้วพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเขาวางแผนมาอย่างดีอ่ะนี่ของรางวัลครับพี่เบิร์ดเขาวางแผนมาอย่างดี
เอา โอเค
อ่า
ครับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยฮะ
ครับ
โอเคไหมฮะ อ่า ถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณน้องฟ้าด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับอ่าพื้นที่เวทีของเรานะครับกับ Huawei Appgallery นะฮะ มีอะไรฝากไว้ไหมครับทางด้านของโอมินิครับ
ครับผมก็ ใครที่กำลังมองหาแอปดีๆนะก็แอป Gallery ครับกับหัวเว่ยนั่นเองครับบอกเลยว่ามีทั้งแอปมีทั้งเกมสนุกๆมากมายเลยนั่นเองครับ
อ่า
ด้านของ Jz Oracle บ้างครับ
ก็เหมือนกันกับพี่เบิร์ดเลยนะคะ ตอนนี้คือเขามีเกมหลากหลายมากนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะ
โอเคครับไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ร่วมดูเราในวันนี้นะฮะร่วมเชียร์แล้วกันนะยังไงก็ไปเจอกับเราได้นะครับที่บูธของ Huawei Appgallery นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ
โอเค
ขอบคุณค่ะแคสทูนะคะก็มากับบูธของ Huawei Appgallery ค่ะ
โอ้โห
Play Together
มันมาก
บอกเลยนะคะว่าเราอะมีความสุขมากแล้วก็แฟนคลับมาหาเยอะมากเลย แต่ถ้าใครอยากดูแบบว่า vlog จริงๆเนี่ยแบบว่าทั้งงานนะคะ เจอใครบ้างเจอพี่แป้งซีบิงความรู้สึกเป็นยังไง พี่แป้งซีบิงเรียกไปหาโอ้ยคือแบบทุกคนถ้าใครอยากรู้เนี่ยรอคลิปหน้านะคะ คลิปนี้คือเราจะมาแบบว่าออเดิร์ฟแกล้งๆนะคะ แบบว่าขอบพระคุณ Huawei Appgallery นะคะที่ให้เราเนี่ยขึ้นเวทีใหญ่สองเวทีเลยนะคะ ส่วนใครอยากดูเนี่ยรอติดตามได้เลยนะ แล้วก็ขอฝากไว้นะคะว่าถ้าใครอยากเล่นเกมสนุกๆมากมายนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอป Gallery ได้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะ